สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการ MetalworkingUpdate กับช่วง Engineer อยากเล่า วันนี้นะครับเราจะมาดูถึงขั้นตอนการเลือกน้ำมัน EDM ว่าจะมีปัจจัยในการพิจารณาอย่างไรบ้าง ก่อนที่เราจะไปเลือกน้ำมัน EDM นะครับ เรามาทำความรู้จักก่อนว่า EDM คืออะไร EDM คือ Electrical Discharge Machine ก็คือขบวนการการกัดเซาะชิ้นงาน ด้วยการปล่อยกระแสไฟฟ้าลงสู่ชิ้นงานโดยผ่านแท่งอิเล็กโทรดที่มีความต่างศักย์ทางไฟฟ้าสูงๆ เพื่อทำการกัดเซาะชิ้นงานให้ได้ตามรูปร่างและขนาดตาม CAD File ที่เราต้องการ ดูภาพแสดงแบบการจำลองของกระบวนการ EDM กันนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้าง ตัวสีเทานะครับก็คือแทนที่ของตัวแท่งอิเล็กโทรด ตัวสีเขียวนะครับก็คือแทนที่ของภาพชิ้นงานนะครับ ส่วนตัวสีเหลืองก็คือแทนที่ของตัวน้ำมัน EDM ที่ใช้ในกระบวนการตัว EDM นะครับ จะสังเกตว่าน้ำมัน EDM เนี่ยมีส่วนประกอบที่สำคัญในการทำงานเป็นอย่างมาก โดยมีหน้าที่การทำงานของ EDM ตามนี้นะครับ ก็คือ หนึ่ง เป็นตัวกลางเพื่อควบคุมการทำงานของเครื่องกัดด้วยโลหะไฟฟ้านะครับ สอง ช่วยระบายความร้อนที่เกิดจากการกัดงาน เนื่องจากว่าในกระบวนการกัดงานตัวนี้มีการปล่อยกระแสไฟฟ้าซึ่งมีความต่างศักย์สูงทำให้เกิดความร้อนในกระบวนการ ประการที่สามนะครับก็คือมีหน้าที่ในการพาเศษโลหะที่เกิดขึ้นในกระบวนการเข้าสู่ระบบการกรองของเครื่องจักร ทีนี้เรามาดูปัจจัยในการเลือกน้ำมัน EDM กันนะครับ ว่ามีหลักเกณฑ์อย่างไรบ้าง ประการแรกเลยนะครับ ก็คือเรื่องของตัวกลิ่นนะครับ แล้วก็การแพ้ที่เกิดขึ้นว่าเป็นอย่างไร เนื่องจากว่า process ของการ EDM นั้นส่วนใหญ่นะครับ ก็คือเครื่องจักรมักจะเป็นตัวลักษณะของเครื่องเปิดนะครับทำให้กลิ่นที่มันส่งออกมาเนี่ยผู้ที่ทำการ machine จะได้กลิ่นค่อนข้างชัดเจน ซึ่งบางคนอาจจะทนกลิ่นเหม็นไม่ไหว ก็เลยต้องพิจารณาในของเรื่องของกลิ่นเป็นปัจจัยแรก ผู้ปฏิบัติงานแต่ละคนเนี่ยก็อาจจะมีการแพ้ของสารเคมีที่ที่ต่างกัน ดังนั้นนะครับการทดสอบการแพ้ก็คืออาจจะเอามาให้ทางผู้ใช้งานเนี่ยมีการดม มีการดมกลิ่น แล้วก็ดูการแพ้ก่อนว่ารับได้ไหม หรือว่ามีปฏิกิริยายังไงบ้าง เช่นเอามือเข้าไปจุ่มดูนะครับว่ามีผื่นคันหรือเป็นตุ่มพองอย่างไรหรือเปล่านะครับ ประการที่สองที่จะตามมาก็คือจุดวาบไฟนะครับ ก็คือ flash point ว่ามีเป็นยังไงบ้าง เนื่องจากว่าในกระบวนการของตัวเนี้ยมันมีการปล่อยกระแสไฟฟ้าที่มีความต่างศักย์สูง มีความร้อนที่เกิดขึ้น ถ้าจุดวาบไฟที่มันต่ำมากๆเนี่ยมันจะทำให้น้ำมันที่ทำงานอยู่เนี่ยมันเกิดการระเหยกลายเป็นไอได้ง่าย แล้วก็โอกาสที่จะจุดติดไฟเป็นประกายไฟแวบๆนะครับ ก็เกิดขึ้นได้ง่ายมากเช่นกัน และมันก็จะส่งผลต่อทำให้เกิดกลิ่นได้ง่ายด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นในเรื่องของจุดวาบไฟเนี่ยก็ควรจะพิจารณาที่ว่าอยู่ในเกณฑ์โดยประมาณนะครับ ในท้องตลาดก็อยู่ประมาณ เก้าสิบ องศาถึง หนึ่งร้อยสามสิบ องศาประมาณนี้นะครับ ประการที่สามต่อไปก็คือเรื่องค่าความหนืด เนื่องจากว่าหน้าที่ของน้ำมัน EDM เนี่ยส่วนหนึ่งก็คือมีหน้าที่ในการชะล้างตัวชิ้นงานครับ ในการพาเศษของชิ้นงานให้เข้าสู่ระบบ เพราะนั้นสิ่งสำคัญก็คือเรื่องความหนืดจะต้องไม่มากเกินไป มันจะเป็นค่าความหนืดที่ค่อนข้างต่ำโดยทั่วไปของท้องตลาดนะครับก็อยู่ประมาณ สามถึงหก เซนติสโตรกซึ่งอาจจะบวกลบได้นิดหน่อยก็ไม่ไม่ได้ถึงกับซีเรียสมากนะครับ ประการสุดท้ายก็คือเรื่องของความเรียบผิวของชิ้นงานที่เกิดขึ้นในท้องตลาดบ้านเรานะครับก็กว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยเป็นลักษณะของการ EDM แบบ general ทั่วไป เพราะนั้นในเรื่องของตัว ความหยาบของผิวชิ้นงานเนี่ยอาจจะไม่ได้โดนนำมาพิจารณาเท่าไหร่ แต่ถ้าเป็นงานที่เป็นงาน precision มากๆไอตัวค่าความเรียบผิวตัวนี้อาจจะต้องมีส่วนสำคัญในการพิจารณาอีกเกรดหนึ่งนะครับ เราได้หลักการในการพิจารณาน้ำมัน EDM แล้วนะครับ ทีนี้เวลาจะมาเลือกซื้อหรือเลือกดูสเปคของตัวน้ำมัน EDM นั้นเนี่ยเราก็ต้องมีการ request ของผู้ขายนะครับว่าร้องขอตัวเอกสารตัวหนึ่งเขาเรียกว่าตัว ที ดี เอส นะครับหรือชื่อว่า Technical Data Sheet บางที่ก็อาจจะเรียกว่า พี ดี เอส นะครับ Product Data Sheet ในตัวเนี้ยมันจะมีการบ่งบอกคุณลักษณะของตัวน้ำมัน EDM ว่ามีคุณสมบัติอย่างไรบ้าง จากตารางนะครับก็จะเห็นว่าน้ำมันตัวเนี้ยมีเป็นสีใสนะครับเพื่อให้ง่ายต่อการเห็นชิ้นงาน แล้วก็ค่าความหนืดนะครับค่าความหนืดก็อยู่ สามจุดเก้า ถึง สี่จุดสาม ซึ่งอยู่ใน standard ของ ตัวน้ำมัน EDM นะครับก็คือ สามถึงหก เซนติสโตรกแล้วก็ประการสุดท้ายนะครับก็คือเรื่องของตัว Flash Point นะครับก็น้ำมัน EDM ตัวเนี้ยก็จะโชว์คุณสมบัติให้เห็นถึงตัวค่า Flash Point ว่าอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบสาม องศานะครับทีนี้เมื่อเราเลือกตัวน้ำมัน EDM ได้แล้วเนี่ยเวลานำไปใช้งานข้อแนะนำนะครับก็คือโดยปกติแล้วผู้ผลิตทุกที่นะครับก็จะบอกแนะนำว่าใน หนึ่ง ปีเนี่ยควรจะมีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันอย่างน้อยปีละหนึ่งครั้งนะครับแต่ว่าโดยทั่วไปก็ทางผู้ใช้งานก็อาจจะใช้ด้วยความสะดวกก็คือมีการ top up การเติมใส่ตลอด ทีนี้สิ่งที่จะสังเกตเห็นได้ว่ามันจะถึงเวลาในการเปลี่ยนถ่ายหรือยังนะครับบางทีเราอาจจะรอไม่ถึงปีก็ได้ขึ้นอยู่กับคุณสมบัติของน้ำมันของแต่ละยี่ห้อเป็นยังไง โดยสังเกตได้จากสีนะครับว่า จากเดิมที่สีเคยใสๆอยู่เนี่ยเวลาใช้ไปสักพักบางยี่ห้อก็อาจจะมีการเปลี่ยนสีที่เป็นสีขุ่นขึ้นทำให้มองชิ้นงานไม่เห็นนะครับหรือบางอย่างก็ทำให้เกิดกลิ่นเหม็นมากๆไม่ไหวก็จำเป็นต้องเปลี่ยนถ่ายออกใหม่ หรือประการอีกอันหนึ่งก็คือตัวน้ำมันมีความหนืดเกิดขึ้นนะครับ ความหนืดมากเกินไปก็ทำให้คุณสมบัติของการชะล้างมันไม่ดีจำเป็นต้องเปลี่ยนใหม่เหมือนกันนะครับ สำหรับคลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์และเป็นแนวทางในการพิจารณาเลือกใช้น้ำมัน EDM ของท่าน วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรายการ MetalworkingUpdate นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe รวมถึงกดกระดิ่งแจ้งเตือนในทุกช่องทางออนไลน์ของพวกเราด้วยนะครับ เพื่อทุกท่านจะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารรวมถึงสาระดีๆจากทางพวกเราครับ